นี่รอบแรก โอ้พี่น้องเอ้ย เอ้ยรอบเดียวสวยไกล
เอาออกมาใกล้
มันสิลงน้ำมันสิลงน้ำขึ้นมาหลด เออ อันที่เราสีโซ่จากซอนกรุงว่าอะไรครับที่ว่าเนี่ยครับคือว่าเฮ้ยได้รอบนี้ได้เว้ยรอบนี้ได้เว้ยมาก่อยกุ้งกัน เฮ้ยแนว ครับเฮ้ย ครับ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  มันไปลาน สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮาปอกกับผมจารติ๊กอีสาน family ครับผมมื้อนี้ผมจะพามาสอนกุ้งนะครับ อยู่ บางนางนะครับบ่อที่ผมเคยมารอบที่แล้วนะครับมาเบิ่งว่ามันสิได้หลายคือมื้อนั้นบ่ พาทีมงานมาเบิ่งมื้อนี้ติดใจอยากไงว่าอยากกินกุ้งแซ่บๆน้ำสะอาดสะอาดนะครับโตบักใหญ่ๆซ้ำนิ้วก้อยเลย เดี๋ยวให้เบิ่งกันพี่น้อง ว่าสิมีบ่คุณเขาเจ้าก็มาสอนคือกันเดี๋ยวเฮาสิไปก่อนเขาเจ้าสิสอนเบิดก่อน เดี๋ยวมา ไปหัวก่อน เฮ้ยครับ
ปลากินต่อ
เดี๋ยวประมาณเนี้ยวันนั้นไปใส่หม้อเทียมอยู่นี่เนี่ยนะ7-8 เส้นเนี่ยใส่ไปใส่หางงาไปแล้วก็ไปไล่ออกมาเนี่ย7 โต8 โตเขาเอาเดี๋ยวไปโต ใหญ่ ครับพี่น้องตอนนี้ก็เตรียมการสีลงในน้ำแล้วนะครับ ก็ให้ทีมงานเพิ่นเตรียม สิจัดการกุ้งนะครับ เบิ่งมันสิมีบ่ หอยเชอรี่ ครับมาแล้วครับเบิ่งกันว่าสิได้บ่สอนกุ้งนะครับมื้อนี้ หากินแบบบ้านๆนะครับ หลังจากเขาหยุดการหยุดงาน ผม บ่ลงนะครับ ผม เป็นมือถ่ายกล้องให้ ออกกว้างๆกันเนี่ยออกกว้างๆกันเนี่ย นะครับมาแล้วมาเบิ่งบาทแรกกันชิ้นคือบ่บาทแรกนี่ ทางในน้ำว่าคืออยู่เด้ว่าซั่น เตรียมพร้อมใส่เลยครับ
แม่ง ตัวหู
มันถึงเก่าละ
ลากก่อนลากก่อน
เดี๋ยวกุ้งบางหลายพี่จะตัวยังไงไหม
ขีดปลายางเมื่อกี้ไง
เอาล่างเก็บลงล่างไหม โอ้ยบาดแรกเลยนี่ เหลือเฟือ ว่าแต่กุ้งมันตัวใหญ่หน่อยเนาะ ไอ้แห้งนี่กุ้ง ตัวใหญ่กว่าคนเด็กก่อยเลย ครับเรา เอาไปเรือกันอีกที แบ่งกันไปกินเอากินกันเดียวกินทุกคนเนาะนี่คันนั้นเขาก็กินน้ำห้องกับวัดวัดเลยนี่
ฉันสิกินกลับเลยนี่
เลยกันเอาสั่งกินเลยทีนี้อันยอมกินอันนี้หลดพ่อแล้ว
ไปกินก่อน
อันนั้นจะกินนี่เศร้าหลดนะ
ผมว่าผมว่าไปเลยเหรอ
พี่น้องแบบร้ายเลยครับตอนนี้ รอบเดียวก็ประมาณจักถ้วยถึง3ถ้วยวะ2ถ้วย2 3ถ้วยก็ไกลเลยครับแค่รอบเดียวเลยนี่
เข้าไปล้างอยู่บ้านก็ได้
แมนเจียมเศร้าเลยเดี๋ยวเราไปเลือกกันอีกที่นึงเลือกซอยกันเนาะ อันนี้รอบเดียวก็อยู่ประมาณ3ถ้วยกะไก่คุณนะ เฮ้ยพี่น้องครับหลายแห่งหลายแห่ง เอาน้ำใส่ยี่ใบ ไม่ต้องหรอกเนาะฮะ ไม่ต้องใส่บ่ครับเนี่ย
ใช้น้ำนี่
เดี๋ยวมื้อหน้าว่าอาทิตย์เจมาซื้อถังมาถังหนึ่งเอาเจียนเข้าไปลงขายตลาดเลยเอาก้อยละเท่าไหร่30พอ
เขาขายสามเขาขายเช้าเนี่ย
เอาแบบด้านหน้าเลยวะมันจะไม่ได้ตีกันคือว่ากันพ่อขากุ้งหมดแล้ว ลากมีดลากผ้าด้วยกันอีกขายตัดหน้ากัน เอามาเบิ่งกันเบิ่งนี่รอบแรกโอ้พี่น้องเอ้ย เอ้ยรอบเดียวสวยกะไก่
ที่หนูว่าจริง
เฮ้ยคัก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  ไปต่อเบิ่งรอบสองครับทีมงานกำลังสิลุยต่ออีกแล้วมาคืนมังเก้าครับผม เอามา3ถังมื้อนี้บ่ได้3ถังบ่เมื่อครับ พี่น้องมาแล้วครับรอบสองครับพี่น้องมาเบิ่งกันรอบสองเด้อสิได้บ่นี่ โอ้ยรอบสองสิคือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ส้มมาส้มมาส้มเขาไม่ไก่เนี่ยโอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆ
เอาได้ออกขนาดนั้น
<laughs> งูเหลือมไง โอ้ยสะอาดแท้ว่ารอบนี้ พี่น้องเอ้ยอยากเว้าถึง คุณนะ นี่ตะกุ้งไว้สวย เอ้ยคักแท้
จอดเนาะ
แม่นครับแม่ ไอ้ลองยกขึ้นสูงหนามาข่อยถ่ายรูปเตรียมเขาไม่ไกลดิ มาเอาถ่ายรูปไปซื้อถ่ายรูปไปซื้อ เฮ้ย เรื่องพี่น้องครับรอบสองเด้อครับเด้อนี่โอ้ยกุ้ง รอบนี้คือตัวหน่อยว่าอยู่หมุนหน่อยอยู่บ่
ไม่พอแล้ว
มาทำเก่าอยู่บ้านถั่ว
อ้าถูก
สอง โอ้โห พี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งเอารถ สามถังสิบ่เอาบ่นี่มื้อนี้เฮา แม่ไปเอาถุงมาสิแบ่งให้ก่อนไป
วันนี้จะอันตาย
บ่
ได้
เออเดี๋ยวจะเอาแล้วซั่นเนาะ
เออ
แบ่งกันกินบ่ยากหรอกแม่ บอกผมแบ่งให้แม่กินได้ เอ้ยพี่น้องมาเบิ่งรอบสองรอบสอง
เอาออกมาใกล้
มันสิลงน้ำมันสิลงน้ำขึ้นมาโลด เอ้ย โอ้ย ต้นว่าสิมาอยู่ซั่น อยากมาแห้งอินซ่อนอินซ่อนกุ้ง
มันกระตอนสอน
มันอยากมาอยู่แต่มื้อเช้านี่ผมเที่ยงมันบ่ว่าง มุยโรงงานเอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาซ่าวแต่ละมื้อ ซ่าวเท่าไหร่น่ะจักบาทน่ะแล้วเอา50บาทมาสู้เบิ่ง50บาทซ้ำไดนั่นแม่นว่า50บาท หาผมเฮ็ดธุรกิจนี่ด้วยบ่แม่ สอนกุ้งเฮ็ดกุ้งเต้นขายแล้วแม่เนาะ
รวย เออ
โอ้ยเตรียมถัง
ขายบางเสียนมาห้องหมดแรง
ห่วยเอาลงมาเสียเลยมันมาลอยที่สิจมเลยตอนนี้
ๆอย่าขายเถอะไม่มีตังค์ได้มาหรอก
ยังกินกันหมดเนี่ย ไปหลายคนมาเลยขายกุ้งเลยเมา
ไม่ได้ตังค์กลับหรอก
เรื่องพี่น้องสองรอบครับเบื้องถังสีครับเด้อถังสีเครื่องถังเลยนี่
โอ้สองรอบเครื่องทาง
แม่นครับสองรอบเครื่องถังเลย อีกแล้วเจ้าเหรอ
ไว้เขียนวนก่อนแล้วให้กิน
โอ้ยว่าที่แรกอันคำว่าสิมาก้อยกินกันแต่ที่แรกก็คอยจะอันเสียงบ่ดีคอยเรียกว่าคอยสิกินน้ำบ่ได้อันคอยจะเต้าหน่อยอันว่าเฮ็ดอันจิ้มจุ่มอ่ะ ทานมีอยู่เพื่อนว่าสิเอามา
โอ้ตัดยังหวากันนี่ลูกตีกินไม่ได้ไม่เอามา
บอกอายก็ถามไปที่เดียวว่านี่เนาะเอ้ยคอยอยากกินน้ำเจ้าแต่ว่าเนาะ เตรียมกันหัวโชว์ลูกคน เอาหรอบอก ได้ ไม่บอก งานนำมาบอกอยู่ก็บอกตน ฮะ มาจากห้องมันแล้วมันนอนอยู่เช้ามันจะมาแล้วแหละแต่มันไปทำธุระมันจะทำธุระกัน ไม่ได้ไปแล้วมันบอกจะมา คุยกันแต่เมื่อคืน บอกมาโหลดมาโหลดมาลงกันเนี่ยเดี๋ยวกันลง เอาไว้ยังไงโอ้ก็แล้วต้องกินได้กินเหล้าเลย นะครับมาแล้วครับตอนนี้รอบสามนะครับ มาเบิ้ง อันไอ้ผมว่าที่แรกก็จะเอาตื่นก็บอกเจียวมาเลิกก็บอกเจียว เมื่อยเห็นงานดีคนเลยนี่ เห็นงานยังเมื่อยวันนี้ได้ยืนซื่อๆเนาะ ไปพี่น้องเบิ่งรอบสามกันครับผม มาให้น้องมาเบิ่งรอบสามรอบสามครับ ไป รอบสามรอบสาม นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้ยรอบสามกับธรรมดาให้เขาครับพี่น้อง เอ้ย ฮะ บ่
ฟังเขาพังหมดตัวไง
โอ้ยแสดงว่าทางนี้โอ้ยรอบนี้บ่ได้หลาย
เอ๊ะตัวใหญ่อยู่ป่า
โอ้รอบนี้น้อยแห้งว่ะ เดี๋ยวรอบนี้เข้าไปนี่หลายนี่ข้องนี่หลายแท้ กุ้งบ่แสดงว่ากุ้งบ่อยู่ในน้ำเลือกเลยนี่ เนาะ เพื่อนยืนตื่น เอาพี่น้องมาเลยนี่รอบที่สามรอบที่สี่บ่ รอบที่สี่ ไอ้ทีมงานในเมื่อยน้ำไอ้ซ่อมเมื่อยน้ำนะครับ คืนนี้เท่าไก่มั้ย เท่าไอ้ซ่อมเมื่อยน้ำ
พักผ่อน ลงตรงๆเนี่ยมันจะย่อได้
เขาบ่เนาะรอบนี้เขาเอาไปก่อนเดี๋ยว ตึงๆบ่
ไม่ถึง
โอ้ยรอบนี้เขาบ่มีเลยวะ
ไปพูดไป
ไปนี่ก็สิไปเบิ่งรอบ4กันครับพี่น้องเฮาปล่อยทีมงานลงไปอีกแล้วครับเบิ่งรอบนี้ว่าเพิ่นสิพากลางนะครับพากลางไปเบิ่งก่อนว่าสิมีบ่แล้วก็สิตัดขอบไอ้หัวหญ้ากลับมา พี่นะครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งว่าเพิ่นสิได้บ่ เพิ่นสิลากยาวเลยรอบนี้สิลากยาวไปพูนนะครับแล้วก็สิพากลางกลับมา ครับตอนนี้เพิ่นก็มานะครับรอบที่4ของเพิ่นนะครับผมกำลัง ค่อยๆเต่าเลยถามว่าหนักบ่เพิ่นบอกว่าหนักน้ำนะครับตอนนี้ เบิ่งว่ารอบนี้4สิเข้าบ่เพราะว่า คือผมซื้อก็มาทางนี้มันก็คือยังบ่เข้าปานใดนะครับแล้วเข้าไปทางฝุ่นมันก็โอเคคือยังมันเข้าหลายอยู่นะครับ มาแล้วครับมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเบิ่งมันสิคือบ่เนาะ
ไปที่เดิมได้ไหม
นะ ที่เริ่มไหน ไปนู่นเลยใช่ไหมโอเคไปขึ้นนู่นเลยนะ โอเคไป เขาเลยมาเขาเลยมาพักเมื่อย โอ้ยเบิ่งรอบนี้ รอบนี้จะคือบ่เนาะ หนักอยู่บ่รอบนี้ เอ้ยลุ้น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 กันลุ้นกัน
เดี๋ยว
เศร้าเฮือเจ้าเฮือ เห็นตัวกุ้งแล้ววะเห็นตัวกุ้งแล้วเห็นตัวกุ้งแล้ว ตัวนี้ตัวปลาหน่อยแล้วครับเห็นตัวปลาหน่อยแล้ว สีกุ้งหรือสีปลาครับผม สีมูหรือสีจ้ารอบนี้ เฮ้ย เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วรอบนี้เขาอยู่ เฮ้ยรอบนี้เขาอยู่รอบนี้เขาอยู่ นี่มีปลาด้วยปลาคอ เฮ้ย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  เฮ้ย โอ
ปลามาเหรอ
้ยปลาลายกว่ากุ้งมารอบนี้แสดงว่าแถวนี้มันมีกุ้งทุกคนเนาะ เราไปทางแถวไปขุนดีกว่า ไปหมุนเก่าดีกว่า อันที่เราสีโซ่จากซอนกุ้งมาแล้วครับที่บ้านเหียครับคือว่าโอ้ยเฮ้ยรอบนี้ได้เว้ยรอบนี้ได้เว้ย เฮ้ยเหียออกอยู่ได้รอบนี้ ก็มาออกว่าเรื่องก็คือนี่ ดีนะจะยังวานออก
โอ้ยสมัติว่าได้ปลา ซ้อม
เอาแบบคือที่ล่ะ นี่เพิ่นทดสอบหว่านแหกับเพิ่นบ่เคยหว่านแหเลยเพิ่นว่าซั่น แตกเสยเว้ยรอบนี้ โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พอได้กินอยู่เนาะ ครับมาแล้วครับตอนนี้ก็ทีมงานอีกผู้หนึงมาลองสอนเบิ่งครับสิได้บ่หลังจากเฮาสอนไปประมาณ 4-5 รอบแล้วก็พอกินได้แล้วครับแต่ว่าเพิ่นมาทีหลังก็อยากลองเบิ่งเนาะ ผุนทีมงานหว่านแหกับว่านไปครับผม เนี่ยถ้าคนมักแบบใด ไปลองไปลงกันเลิกบ่
โอ้หากิน
เอาให้มันบ่เฮ็ดบุญนำกัน ให้เฮ็ดบุญนำกันเฮารวมอุทิศบุญนำกันเพิ่นไปบริจาคว่าซั่น ไอ้ไปยังเกาะลงทาน อนุโมทนาน้ำอายนำเพิ่นเก็บใส่กัน ผักบุ้งแดงบ่เพิ่น มึงถ่ายรูปให้อายหันหน้ามาหนึ่ง สอง สามไอ้ รอขนาด มาตรฐาน ลมอยู่ต้น
กูมาหัวตะยางมึงมา
ลม ฮะ
กูยางกินพารา
ลมอยู่อ่ะ
ถ้าท่านกูอีสวนถูกกับบ้านเออ
ว่านแหงามแต่ว่า เอามาลองคืนนี้มึงไปจอนี่ ก็บ่เคยให้สอนจักเทื่อนะบ่นี่
มันแล้วแต่ ถ้าท่านกูอีสวนมึงกลับบ้าน
เขาบ่เนาะ
ว่า มันมีแต่ตีก่อนเลยนะ
ว่าบ่คือทางนี้ ไปพี่น้องเฮาหลังจากเฮาอะไรกันเฮาจะไปกินกันนะครับผมเดี๋ยวพอกันอยู่บ้านนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาถึงหอพักแล้วนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเฮาจะไม่กินกันนะครับผมว่าเฮาจะไม่ก้อยกุ้งแล้วก็ต้มปลานะครับแล้วก็สิไม่เฮ็ดกินกันนะครับผม
เอาไป นางตอนไงเลย
ครับตอนนี้ก็ หนึ่งเขาไปที่เรียบร้อยแล้วก็สิมาต้มปลาคั่วปลา ก็สิมาเก็บของกินกันนะครับผม ไปเฮ็ดกันเลยครับผม ครับตอนนี้เฮาเลือกไอ้
น้ำบานเขาน่ะ กองขาวน่ะ
กุ้งไปก้อยไปที่เรียบร้อยแล้วอันนี้กุ้งก้อยนะครับ
เออนี่ร้านสังกะสีนี่ เออ
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งอุ้งเฮาจะเลือกอ๋อ เอาไปอ๋อกินกันนะครับ นี่เฮาจะเลือกไว้ก่อนนะครับ ได้มากก็หลายเติบอยู่ เอาแบ่งกันไว้กับผู้ละ 4-5 ถุงแล้ว
25 บาท ซุ้มเบอร์15เบอร์18น่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมขออยากเดือกุ้งนะครับมากินกันนะครับผม
บ่แม่นปลานิลซีพีเด้
วันนี้ยัง
ปลานิลหว่านแห
วันนี้มา วันนี้ซี่
มาตรฐาน XO
บ้านได้เซยบ่
ว่าได้เฉย
ที่อยากว่าสิบ่ได้กิน
เออ
ที่อยากดูถูกไอ้แหมันหลาย ไม่ได้กินนะว่าซั่นตัวนี้ โอ้ได้เซยว่าแน่นอนดีว่าพี่มือเนาะ เดี๋ยวเสียนในลงเนี่ยบ่ได้เหลือหรอก
ว่าแต่ยังนำได้รถเนี่ยข่อย
นู่นน่ะ
แต่ว่ายังสิโค้งว่าหมากัน
เฮ้ย
วิ่งวิ่ง
สวัสดีครับอาจารย์เตียนวิถีอีสานครับ รู้จักอยู่ อาจารย์เตียน
โอ้ไม่เห็นเลยป่ะ
โจโจนี่มาโจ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 
วัด
เอ๊ะผักชีกาผักชีเราเส้น
ไทยกันพวกปลาเราเนี่ย
มาตรฐาน
ไทยเรื่อยเลยพวกปลา
ก็ปลาหลายหักหลายหัก
ตัดต่อ เลย เรื่อง
อันนี้ตัดมัน เดี๋ยวเขาไปเอาปลาน้องให้เอา
นี่มันเนี่ย หัว หวยเขายัง กุ้ง เขาแยกปลาก็กุ้งบอกทีนี้ อ๋อน้ำแข็ง ไม่คนเอา
ไม่มีน้ำแข็ง
เมียซื้อมาแล้ว
เอาหัวลง เดี๋ยวเราเนี่ยไปเอาปลาน้องให้
ไม่ว่านี่
ผู้ใหญ่ยอดประกอบท่านมาเกมขึ้นไปเรื่องหลังค้าก็ได้เรื่องของยอดประกอบ
ไม่มี
นี่ขึ้นไปเบิ่งเราเกม นี่เกียร์โหลดนะเกียร์
เฮ้ย เจมกินสดเลยเว้ยเอ้ยตัวใหญ่ๆเลยว่ะเจม
นี่เอาเงียนไปน้ำปลา
เอ้ ย
เงียนว่าน้ำปลา
เอาอีกตัวนึงตัวใหญ่ไหม
เกม
นี่นี่นี่เจมเจมเจมนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
โรตีโรตี เกม
เอ้ย เอาไปดิเอาไปดิ
ที่ไหน นี่หลายทางทีเนี่ย
เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาวิดีโอดิเอาใหม่ดิมันไก่เอาโชว์โอ้ยเยี่ยแม่งกินได้ไงเนี่ย
ไป เกีย ร์กับโรตี
มึงบอก
บอกว่าเนาะมันไปกับเมีย
ไอ้ยังเนี่ย
ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
โอ้ยของแท้ดีว่ะ สุดยอดเลยว่ะอ่ะพี่น้องมาก่อยกุ้งกัน เฮ้ยพวกเน่า
รู้ไหมโอ้หอมกับหัวคัก
เอาขวดตำเอง
หัวตำเองยึดตลาด
<laughs> ข้าวตำ เน่าเผา
เอาไปจะโดนแล้วมันเหี่ยว
เอ้ยสุดยอดเลย เต็มกราบพี่น้องเลย
มันเสียบน้ำผักดิ
นี่นแหละหอมเลยเหรอ ไอ้ตบจุดีฝีมือเรา
บ่ได้จี้หอมจี้นั่นไหม
บริจีกับบันไดกับอะไรเขานะอย่างขออยากชิมด้วยครับเด้อนี่มีกุ้งดิบนะขออยากชิมกันด้วย
ตกลงมั้งเนี่ย
แซ่บมาชิมกุ้งสุกกัน โอ้ โอ้ยหอมเครื่องครับพี่น้องน้องต้มปลาอยู่นี่ พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บหากินเขาอยู่ให้อยู่หน้าไหม มาพี่น้องมากินของกันหมดนี่มา
มีแต่ของ
เอ้ย เป็นกาบ แบบเพื่อเก่า เอ้ย คักคือกันละต้มปลาสุดยอดดีวะ
แบบ
ฝีมือบ่ตกวะ
เอา
เอ้ย เอา เออ เฮ้ยคัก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 
มันต้นฉบับรองเลย
คือเก่า เพลงไม่เกิน7 วิ7 วิตัดถิ่มตัดถิ่มโดดเห็นบอกให้พวกดังๆเข้ามาใหญ่ติดเดืองหลายรอบแล้วฮะลบถิ่มไม่ สิหลายคลิปเจ้าของไม่เฮ็ดมาเอ้า เอ้ยพี่น้อง เป็นกำ เอ้ยเอาต้นรอบเจ้าเวียนขวา มาหอนทางไหนวะ
ทำยังไงทำยังไง
ไงหรือเปล่า
มาตรฐาน
พักแรงล่ะ พักแก
เรียกบอกว่า
จิ้มตบจิ้มตบ
ต้มปลาต้มปลา
ผมปลาพี่หมูเคยเปลี่ยน สุดยอด
เป็นไงบ่ เป็นอีหลีนี่
มันจะไปแดกบ่
ไม่ใช่เหรอ
แซ่บอยู่ เราจะร่วมตัวกันอย่าง ที่หนาไปแทนมาเลย เอาเครื่องไว้มั้ง แล้วถึงเตรียมเข้าไป ตั้งไปอยู่ 500 บาท อาทิตย์นี้พาไว้ อาทิตย์หน้าพาไว้4,000 ไป เก่ง ไปบ่ห้องเฮ็ดบ่ มึงกับไปกับเมียเอามอไซค์ไปเอามอไซค์ไป มอต่างคนเอามอไซค์ไปแบบ ซื้อเต็ม700-400
ผมกินกับเขาไป ไปกับเมีย
บ่มึงพาเมียมึงไป
ไปหยัง
ไปความแคมปิ้งมองหันมองนี้เขาเอาเนี่ยไปกินน้ำ
พานไปหยัง
ไปเที่ยวเนี่ย แต่ว่าเข้าพวกไปเที่ยว ตัวนี้เราเกี้ยวตัวไปนั่งกะไปยังซื้อเต็มไปลอยเท่าไหร่ กลางนอนมองหันมองนี้ เรื่องซ้ายแคมปิ้งเนี่ยตอนไปเที่ยวมอไซค์เลยเนี่ยไปทางเรารถมอไซค์ไปมองหันมองนี้ นอนคนเดียวลองมักใจของว่ากูจะกล้านอนบ่คนเดียวแต่ว่ากูอยากดี <laughs> ต้องไปร้าน
จารติ๊กอีสาน family